เสียงคุณเริ่มขึ้นปุ๊บมันจับได้มันเริ่มจะรู้สึกว่า กูไม่โอเคแล้วกูต้องไปละกูอยู่ไม่ได้แล้วตรงนี้ผู้ชายก็ก็จับได้เหมือนกันนะครับเขาจึงมักจะ ไปหาความสุข จากข้างนอกที่มันไม่ต้องเจอเรื่องราวเหล่านี้ที่ไม่ต้องเจอเรื่องเครียดข้อหนึ่งง่ายๆคือพยายามอย่าทะเลาะกันเพราะการทะเลาะยิ่งสร้างความทรงจำเชิงลบให้กับคนรักของคุณโดยไม่รู้ตัวและนี่คือเรื่องของจิตวิทยาล้วนๆอย่าสร้างความทรงจำเชิงลบ ข้อสอง เมื่อคนทั้งคู่อยู่เฉยๆนะไม่ว่าเราจะเขานะเออคนที่เป็นหนึ่งแล้วคิดว่าไม่ต้องทำอะไรอันนี้พลาดพลาดมากเมื่อไม่คิดจะทำอะไรพลาดแล้ว ความรักไม่ได้คงที่ขนาดนั้นทุกอย่างบนโลกมนุษย์ผมพูดคำว่าทุกอย่างบนโลกมนุษย์เลยนะไม่เกี่ยวความรักก็ได้ เมื่อคุณอยู่เฉยๆคุณไม่เรียนรู้แล้ว คุณเชื่อผมไหม คุณกำลังถอยหลังโดยไม่รู้ตัวโลกมันไม่ได้หยุดกับคุณนะโลกมันวิ่งไปข้างหน้านะคุณอาจจะบอกว่าฉันอยู่กับที่ไม่เป็นไร ไม่นะคุณกำลังถอยหลังไปเรื่อยๆความรักก็เหมือนกันอย่างน้อยอ่ะคุณต้อง catch up ทำอะไรให้มันเออให้มันรู้สึกว่า ไปด้วยกันต่อได้นะเพราะฉะนั้นอยู่กับที่ไม่ได้ในขณะที่ เมียน้อยชู้รักกิ๊กมือที่สาม มันเริ่มเดินไปในทางที่โอเคขึ้น มันเริ่มเดินสร้างความทรงจำที่มันดีขึ้นจุดอันตรายเกิดขึ้นแล้ว เมื่อคุณประมาทว่าฉันได้ผู้ชายคนนี้แล้วไม่เป็นไรฉันไม่ต้องดูแลหุ่นแล้วฉันไม่ต้องทำอะไรแล้วเออฉันมีหน้าที่แค่โฟกัส บ้านเรือนอะไรก็ตามเออลูกอย่างเดียว ไม่ไม่อย่างน้อยคุณโฟกัสลูกก็ไม่ได้เป็นไรแต่คุณต้องรักษาความใหม่ของความรักให้ได้ สามเมื่อเกิดปัญหาในครอบครัว เมียหลวงหรือแฟนทำอะไรไปจะยิ่งผิดไม่ว่าคุณทำอะไรไปเพื่อที่จะแก้สถานการณ์แบบที่เราคิดว่ามันต้องทำอ่ะโทรไปหาผู้หญิงพยายามที่จะ ให้สามีเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อตัดคนคนนั้นออกไป คุณจะทำให้ปัญหาหนักขึ้นมากกว่าเดิมเพราะมันเกิดการเปรียบเทียบว่า เฮ้ยตรงนั้นมันเบาว่ะตรงนั้นมันสบายว่ะแต่ตรงนี้มันเครียดว่ะมันมันมีอะไรต่อมีอะไรที่แบบปวดหัวว่ะ อย่าลืมนะครับ ความรัก ก็เกิดจากอารมณ์ความรู้สึก เกินกว่าเหตุผลซะด้วยซ้ำไป ตอนจบ ของความรัก มันก็ไม่ต่างกันอารมณ์ความรู้สึกก็มาเหนือเหตุผลแต่มักจะมีเหตุผลมาเหมือนจะมาใช้แต่ไม่ได้ใช้นะครับเหตุผลในตอนจบมันไม่ได้ใช้มากมายเท่าความรู้สึกความรู้สึกรู้สึกว่ามันทนไม่ไหวแล้วอะต่อให้มีเหตุผลต่างๆนานาฉันก็ไม่ไหวอะต่อให้จะบอกว่าเรามีลูกร่วมกันแล้วไงอะก็อยู่ไม่ได้อะเอ้ยต่อให้แบบว่าเราทำธุรกิจร่วมกันแล้วไงอะอยู่แล้วมันทรมานอะไม่อยู่แล้ว เหตุผลใช้ ไม่ได้มากพอเท่าความรู้สึกครับเราอาจจะบอกว่าที่ถูกมันควรจะต้องทำอย่างนั้นมันควรจะต้องเราคนเดียวหรืออะไรก็ตามมันใช่ที่ถูกควรจะเป็นอย่างนั้น แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่อะในความเป็นจริงไม่งั้นคนก็ซื้อรถยนต์ที่ยี่ห้อพอใช้ได้กันทุกคนเนี่ยเอาประหยัดสิเฮ้ยคุ้มค่าก็พอสิขับไปถึงที่ก็พออ่ะแต่ที่ไหนได้อ่ะทำไมคนถึงซื้อรถแพงอ่ะทำไมรถแพงถึงขายดีหรือไม่ต้องไม่ต้องรถแพงก็ได้ทำไมรถถึงมีหลากหลายมากมายอ่ะคนก็ซื้อรถจากอารมณ์ เหตุผลนั้นมันใช้ได้บางส่วนแต่ใช้ไม่ได้ทั้งหมด